สวัสดีค่ะ
หลังจากเข้าสวนแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้มื้อเที่ยงแล้วค่ะ
มากินข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะ
ค่ะ
ส้มตำแกงหน่อไม้
เจนูดค่ะ
แกงหวายแกงหวายใส่หน่อไม้
ผัดหมี่
บอจ้า มาเขากล้องเขาเจ้า ผ่านปลาป้อยบ่ไปเถอะ ผัดมีอีกแล้วค่ะ อันนี้แกงอย่างนะ
แกงหน่อไม้ใส่หน่อหวาย
ใส่อย่างแน่ หน่อไม้ใส่หน่อหวาย
ใส่ผักขะแยง
ใส่ผักขะแยง
ผักขา
ผักขาค่ะ
อีตู
อีตูค่ะคุณย่านางค่ะ แซ่บมิเท่านี้ยายหนุดแกงเองบ่ค่ะเจหนุด
จ้าแกงเอง
แกงเองกับมือเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้ผู้ใดตามค่ะเจหนุดอีก
เจ๊หนูดี
อ่ามาเด้อค่ะมามามาข้าวเหนียวกระติบนึงเจนิด มาเด้อ
ค่ะ
<laughs> จ้าว่าสัน
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวแล้วจวดแล้ว
มีคนตำให้กิน
แล้วจวดแล้ว อ้าวจะค้ำยังไงจะโจดู
อันนี้สั่งตรงมา
อิมพอร์ตมาเออบอกว่าสั่งมาเลยสั่งมากิน
กินโดยโดยเฉพาะเลยพูดเนี่ย อืม
เอ้ย
เบิ่งหน้ากล้องเนี่ย
<laughs> แซ่บว่าแต่เอิญท่านกินน้ำ นะค่ะจวดค่ะ เวลาได้กินกะอดบ่ได้ที่จะต้องหยิบกล้องมาบางคนเขาก็สิอายเขินแน่กะ อย่าว่ากันนะคะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เห็นกล้องแล้วก็ เห็นว่าเห็นแนวกินแล้วก็อดบ่ได้คำใหญ่ๆเห็นเจ้าของกินดอกว่า
เอาที่ล่ะจะทำที่ล่ะ เอาจะทำที่ล่ะ
ตำใส่ผ้าทาน มันมีไผถือกล้องให้ได้บัดทีเนี่ย เอาเจนิดถือให้ อยากกลับบ้านเขาอีก
จะเห็นบ่เห็นเด้อ มันดับบ่
เห็นเขาพุ่นน่ะไปพุ่นน่ะไปนาเขาพุ่นน่ะ
บ่เขาบ่เขาบ่หันหน้ามาให้เอามา
บ่เห็นเนาะ
เออไปนั่นล่ะสูงสูงยกสูงสูงเออสำนัก
ข้างหลังมันบ่มี
หันไปซื้อเขาได้ไหมล่ะ
จักจักมันอยู่ไส
ซื้อเขาเนาะ
อืม
พลิกไปทั้งนั้นจังน้อยจ้ะเนาะ
อืมอืมอืม
เออไว้ไปทั้งนั้นจังน้อย
หนามอยู่ไสล่ะจอ
เขาไม่เห็นเลย แต่บอ
แซ่บ
หันไปทางเราเนี่ยเออ
กินโชว์กินโชว์
เอามาแข่งกันดู
อืมคำ
อืม
คำใหญ่ๆดู
ก็บอกกินรสคำนี้นะ
กินโชว์ เอาเจียหนวด
เจ๊หนูก็ต้องกินคำใหญ่ๆ
ทำปมปม มึงแอดกิน
อืมเป็นหน้าเขาบ่
จ้า
ได้หน้าเขาบ่
อีกแล้ว <laughs> ซื้อเองเหรอ ซื้อเองค่ะ
ว่าแซ่บอีหลีมื้อนี้อืมแซ่บทุกอย่าง
อ๋อจัดเอง แบบมีแห้งน่ะสดแกงหน่อไม้กับมีแห้ง ตำบักหุ่ง
อืม
น้อแม่ท่านน่ะ กินแล้วก็นอนเว้นอืม
หน่อยเด้อ ไปสิได้ใส่อั่นผักกะแยงแถวบ้านเราบ่มีเนาะ
ลูกหลานบ่มี
มีแต่แนวบ่อันนี้
ซื้อน้ำกินน้ำมาแหละมื้อนึงเนาะ
ได้อะบ่เป็นหยัง หาขามาตั้งเด้อบัดนี้
มันมีขายอยู่ในเนี่ย <laughs> เอาเลยเปลี่ยนจานเลยอืมบ่มีปัญหา
เขาเอิ้นไผก็บ่ได้ยินเนาะ
อืม
กินแต่คำนึง
เอามาบ้านหลงมัง อืม อืม อืมแบบ พอมันไปกินคำไหนมันมาแสบมันกินคำไหนมันมาสะใจ
อืมแม่นอยู่คำใหญ่ๆมันให้เขาได้อยากนำ
กินทั้งซี่อีหลีค่ะเป็นคนทั้งซี่ล่ะ อืม
ภูมิไก่น้อย
กินผู้เดียวมันกินคำใหญ่กว่านี้อันนี้ยอมยอมเลยนะ อืม อืมแบบ ไม่แห้งอ่ะ น้ำไม่ที่ไปหักมาอันเดียวน่ะ
อืม
น้ำไม่ส่วนนี้หนุด แล้วเขาไปหาแล้วกินอ่ะ หักมาแล้วมาแกงยวดเลย แล้วแกงอีกส่วนแล้วอีกแล้วแกงอีก เจนุด เจนุดเตมาใหญ่เจนิดเตมาใหญ่ อันนี้มันได้ใส่น่ะ <laughs>
ตอบได้ไหมอ่ะมาจากไส
อ๋อมันไม่ได้ใส่
บ้านดงบัง
บ้านดงบางมาจากบ่อค่ะมาจากดงบางค่ะบัวใหญ่ให้กันค่ะ เป็นมาไก่ด้วยมันมากินพันมี เอฟซีทั้งดงบางค่ะ
บางทีอยากกินผัดหมี่
อืม ใส่หมูน้ำเนี่ยเนี่ย หมูผู้บ้าใครหมูนั่นน่ะ แซ่บๆ ค่ะ <laughs>
อยากเขาหันมาเนี่ย
มาหันมาดอก อืม
รู้สึกชื่นใจวันนี้
มีพลังเนาะ มันได้พักผ่อนขึ้นมา อ่ะ
วันนี้ปีใหม่แต่บัดนี้ ปีใหม่บ่
ประมาณนั้นล่ะ บ่ได้กินมุ้มกินม้ามนะคะกินแซ่บค่ะ อืม ปีใหม่บ่เบิ่งก่อน
เอ้ยเบิ่งคือบ่เอิ้นนั่นเมียมากิน
<laughs> อืม
จักแซ่บบ่แซ่บ กินอย่างเดียว
แซ่บปะครับ บ๊ายบายค่ะ <laughs> กินต่อกันเด้อ มันมีเพจที่กล้องให้ จัดจัด อืมอีกรอบ มุดกระติบข้าวเหนียวอ่ะ
ลืมไปหาหลานเด้อล่ะ
แข่งแข่งกินบักกะเดน เอาเจ
มันได้อหย่างมาให้แน่ก่อน
จะกินได้ไหนอ่ะ
ขวด
เอาโชว์โชว์อันไหมเจ้าวิธีเจ้ากินหลักๆที่บ้านนะเจ้ากินยังไง
เขาไปบ้านเหรอวะ
กินตั้งไหนเจ้ากินตั้งไหน
ไปบ้านเหรอวะ
<laughs> มันจะได้เม็ดแต่สนะ
เอาได้บ่ได้ก็จบ
พูด พูดปากเอาเจนิดกินตั้งไหน เจนิดนี่เขายังกินสไตล์ <laughs> แล้วไม่ได้แชมป์แม็กปีหรอก
กินธรรมดา
เออกินธรรมดาเจนิดแล้วกิน
แกะออกจังซี่ก็กินจังซี่
อืม
เอาซ้ำนี่ละ
กินแบบสุภาพมันเนี่ย
เออเอากินแบบแต๊กๆดู
กินบ่เป็น
กินแบบพูดแต๊กๆให้เบิ่งแน่
พูดแบบแตกๆตบเข้าปากแต่
เออเออถ้าต้องเด็ดขวานมันออกก่อนดิเด็ดปลายมันก่อนผักกระถินน่ะ
เออเออเออ
บ่แม่น ตำกับปากก็สั่นบ่แม่นเอาเจนิดเอาแบบแต๊กๆ
โอ้โห เออ บ่ผ่านค่ะบ่ผ่าน
เบิ่งแล้วกินเป็นกองมันนี่
กินเป็นกองก็กินบ่ผ่านอยู่
กินบ่ผ่าน กินแกงหน่อไม้กับผักกระถินแซ่บแซ่บเบิ่งเอาอันมาให้เบิ่งดูอันอันใหญ่ๆนี่
เป็นถุง
เป็นถุง
มันกินเหมือนผู้เดียว
ชมล้มผักกระถินค่ะ
ลองกินผักกระถิน
มาจากคนบ้านบ้านกินแบบนี้ค่ะเอา จับดู ก็ได้อย่างอีกเนาะเนี่ย
ลาบ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอย่างอีกเนาะเนี่ยเอา ลองดูล่ะเมนู
มาก้อยเนื้อ
ก้อยก้อยเนื้อค่ะ
ก้อย ก้อยเนื้อยะโส
ก้อยเนื้อยโสค่ะมาไกลจากยโสนะคะ
ส่งเคอรี่มาค่ะ
จัดไปค่ะมาค่ะเออส่งมา
อืมส่งเคอรี่มา จากยะโส
อ่ะมาจากคนบ้านๆโชว์นะจำรุ่นด้วยเนี่ย
อืม คือนะเสียนตัวจริง
เนาะ
ปกติก็จะกินจังซี่เนาะเอาเอาหน่วย
กินแล้ว
เอาเจ้าของคืนหัน
งามๆ
กินแล้ว
อืม
อันจังซี่เด็ดหัวมันออกก่อนค่ะแล้วก็ตืดมาสิ
เอาเขาแม่ล้อเนี่ยกินหนู เอากระติบเผาออกมันสิ
ปกติกินจังซี่ค่ะ
เสียนเสียนอยู่น่ะ
อืม มันก็เฮ้ยเฮ้ยอืมเอาไหมเอาไหมมันหักมันหัก อืม เราจะกินข้าวว่าท่านเพิ่น
กินเบิดก่อน
เอ็นจังซี่ค่ะ
อืม
อืมมันก็เบิดมันก็แซ่บเม็ดมันก็อยู่ในปากของ แล้วก็แล้วก็เอาค้ำเข่าใส่
เก่งปกติ
อืม
ผู้ใดบ่เคยกินก็กินเด้อกินกับอันแกง
เนี่ยเป็นไหมค่ะเอาแข็งแซ่บอ่ะ
หน่อไม้แซ่บ
ผักกระสินกินกับแกงมาม่า เอาเจ๊เอาเจ๊อันดู ว่าจิบ่อันทายเนาะเห็นแล้วมันก็อดบ่ได้ อืมค่ะไม่เคยทาน อ่าขอบคุณค่ะ อาเทิน ผู้ใดจุกผู้นั้นกล้องไปหาเอา <laughs> เอาเมีย
มากะผู้มีผู้ลุยเลย ให้ดงบางจัดการ
เอาเร็วๆจะค้ำเนี่ยดงบางมาไกลส่งเข้าประกวดเอาอันนี้ยโสจัดแล้วค่ะยโสครับโจโจจะค้ำเนี่ยให้
มาเอง
คำยิง
คนยโส
เฮ็ดเองกินเองด้วย
เออยโสค่ะยโสอ่ะค่ะค้ำยังไงบ่ทันเขา
เฮ็ดเองกินเอง
บ่ทันค้ำเขาแล้วเอาเอาไหมเอาไหมขอจะค้ำเนี่ย เจนูดเอาไหม
คำไงได้ยำอะไรดิ
คำตาตี
อืม
ลาบเลือดสดเหรอ
แบบนี้
ดงบางส่งเข้าประกวด เอาใช่ไหมเจนี่สิไหมไง
พอมีคนหัดกายกินป่ะ
บ่สู้
บ่สู้ว่าท่านเจนูด จะค้ำแน่ ขึ้นยำโดนให้ประเด็น
คำไม่แย่คำเขา
ฟันพอดีอ่าทำยังไง เจนูเสมาใหญ่
ให้เป็นบางเลยจ้า
ยำไม่ได้ดิ
เสมาใหญ่ไม่น้อยหน้าใคร
ยำบ่ได้
เอาค่ะเจ๊เจ๊ค่ะมาค่ะ เสมาใหญ่ไม่น้อยหน้าใครอ่ะ
อ้าว กินสัตว์ใหญ่
จวดโอ้นิ้วก้อยนิ้วก้อยเก็บเนี่ย เอาค่ะ ยาสูอีกจะค้ำด้วยอะค่ะ
อ้อม
เบิ้งเนี่ยแล้วเน็ตเน็ตเออพริกไปเออนั่นเบิ้งเอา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 
ลาบยโสให้คนยโสกิน
พี่เป็นเม็ด
อ๋อเนี่ย
เอาเบิ้งคักๆนี่ละนี่นี่เอาเอา
อยู่
โอเคค่ะม่วนๆเนาะค่ะเนาะแซ่บๆค่ะ
กินกันยังมาอ้างกูอยู่น้อยกูอยู่
<laughs> ปกติเจ้าก็หลาย
เข้าไปเด้อมือแรงอ่ะ กะกะว่าจะกินโชว์หลานบ่ได้โชว์จักเที่ยเนี่ย
โอเคค่ะ
กินบ่ถึงเวที
มาเด้อแซ่บๆค่ะ เบิ่งเบิ่งหน้ากับเบิ่งหลังกับกับเบิ่งว่าเฮากินเบิดอีหลีบ่ก็เบิ่งเนาะ ก็กินมาก็จั่งซี้เนาะบ้านๆเนาะ กินห้ากินหาดแน่ก็อย่าว่ากันเถอะ บ้านๆอีหลี บ่ใช่เบิ่งอันเนี้ย
ยำไหนจะคนบ้านๆแล้วว่า
คนบ้านๆนะ บ้าๆบ่แม่นบ้าๆเด้อบ้านๆนะจ้า <laughs> ใกล้จะบ้าๆแล้ว อันนี้ข้าวเมาหยังคะเจ้ข้าวเมาอ่อนเนาะ
ขนม
นี่
ข้าวเหมาอ่อน
อ่อนขนมอุดร
เบิ่งเพิ่นหยำอันนี้บักพร้าวเดียวหิวมากับเจนูดอันนี้ เนี่ยบักพร้าวมาขูดแล้วก็มาเฮ็ดให้ค่ะ เอาชิมมึงดูแซ่บๆ
แซ่บ
ซิม ซิมแซ่บ อ่า
ซิม
แค่ซิมนั่นน่ะเบิดจานแล้วครึ่งนึงแล้วเออซิมแค่ซิม
ย่านอิ่มอยู่ดอกซิม ซิมจะค้ำกัน
อ่ะๆเดี๋ยวคำ
อันนี้ใครอยู่เนี่ยซิมมันแสบ
บ่เอาคือ คือซิมหลายให้หมู่ให้หมู่ซิมนำเนี่ย
ที่เหมือนจานเลย
ซิมแล้วพอแล้ว
<laughs> เออ เอา เอาซิมแน่ซั่นน่ะ ซิมคำใหญ่ๆ
กินเป็นแต่เขาอยากแล้วไง กินเป็นแต่
<laughs> ปากน้อย
อ้าเอาอ้าอัพ
เฮียซ้ายเฮียซ้าย <laughs> อืม อืมแซ่บ เอาไหมอ่ะคำใหญ่ๆคนใหญ่ๆน่ะนะ
ทำให้คน
หยุมทำไมอ่ะ
เอาไปต้องคุณก่อน
อืม
มันแซ่บไปหลิว มันอ่อนเนาะ อืม อ่อน
เขามักไว้เนาะ
อืมเสีย
ไม่ใส่น้ำตาลที่หลัง
อืม มันจืดไม่ค่อยแซ่บไม่แห้ง น้ำแม่ดอกบาง
สอฟาดเรียบ
ครึ่งจานแล้ว
ฟาดเรียบ
อืมแซ่บ
เขาเอิ้นกินหมูม้าม กินเหี้ยๆน่ะกินหมูม้าม
<laughs> รุดหน้ารุดหลัง นี่ไหนที่ยำโดนแท้อันนั้นยำหยัง
ทำยากทำง่ายนะ
<laughs>
อืม
อืมอืม
แล้วก็กับแกล้มหุ่น ลุงบัง
น้องบางน้องบางซิตี้
ลุงบังกินไก่เบิดตัว เก็บตัวขาย ขายขาหนึ่ง
<laughs> เบิดทุกอย่างอ่ะ
เก็บตก
<laughs> ค่ะ นี่แหละบ้านๆค่ะ